MissionToTheMoonPodcast.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Mission To The Moon Remaster นะครับ EP ที่ 22 อยู่กับผมและพี่แท็บครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาม
โอเค มาต่อเนื่องนะครับพี่แท็บ
ครับ
วันนี้หัวข้อที่ทุกคนเคยทำ
อืม
<laughs> ทุกคนเคยผ่านมานะครับ เคยเจอมากน้อย แล้วแต่ความรับผิดชอบของแต่ละคนละกัน แต่ว่ามันมีเราจะมา warning ละกันว่ามันอันตรายแค่ไหน
อืม ครับ
หัวข้อมีชื่อว่าอันตรายของการผัดวันประกันพรุ่งครับพี่แท็บ
ครับ
มากเกินพอดีมากเกินพอดี
ตกลงผัดนี่สะกดอย่างนี้นะเราไปสำรวจมาพี่ก็ตอนแรกพี่ก็งงๆว่าจะผลัดหรือจะผัดกันแน่ผัดแบบเหมือนผัดข้าวอะครับ
ผัดเหมือนผัดข้าว
เราเคยมีกราฟิกพี่ว่าเป็นกราฟิกที่ดีที่สุดของ Mission ในปีนี้นี่คือไอตอนที่ผัดจำได้ไหม
อ๋อเป็นรูปผัดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นรูปผัด
คนพูดถึงเยอะนะ
เขาพูดถึงเยอะคนไม่พูดถึงเนื้อหานะพูดถึงแต่กราฟิก
ใช่ <laughs> ครับผม
นะฮะ ก็ ผัดวันประกันพรุ่ง
ใช่แล้ว
นะครับหลังจากที่เถียงกันมานานว่าสะกดยังไงเอาละสรุปมันต้องสะกดอย่างนี้แหละนะเช็คมาแล้วนะฮะโอเคนะครับ
ใช่ จริงๆอันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่แหละ แต่ว่าผมอยากเอามาพูดคุย เพราะว่ามันค่อนข้างจะ
อืม
engage ดี
อืม
และคนส่วนมากก็เป็นแหละครับ
เป็นทุกคนแหละ
ใช่
เป็นทุกคน
อืม
จะเป็นมากเป็นน้อย
ถูกต้อง
เอาถามว่าเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อกี่ชั่วโมงที่แล้วดีกว่า
<laughs> ปัดไปพรุ่งนี้แล้วกัน
ไม่ถามเป็นวันนะ
ปัดไปพรุ่งนี้แล้วกัน
ถามเป็นกี่ชั่วโมงนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็
อืม
มันก็คือนี่แหละครับคือมนุษย์เรามันก็มีความขี้เกียจความเหนื่อยความอะไรสารพัดนะธรรมดาที่จะ
ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ
ไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ
ใช่ใช่
คนที่ทำได้ตามแผน 100% เป๊ะๆก็คงมีบ้าง เฮ้ยมีมันจะเป็นพวกนี้ แต่เขาไม่ได้ทำทุกเรื่องนะทำได้บางเรื่องเช่น
ครับ
นักกีฬาแบบแข่งอ่ะ
อ่า โอ้ตารางเขาชัดเจน
เอาเขาชัดเจนอันนั้นเขาผัดอะไรไม่นอกจากแบบ
อืม มีโค้ชมีอะไรอย่างเงี้ย
ป่วยเข้าโรงพยาบาลน่ะเท่านั้นจริงๆนะครับอันนั้นน่ะแต่เขาก็จะทำเรื่องนั้นได้
ครับ อืม
ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าระบบการซ้อมแบบนักกีฬาเนี่ยจริงๆมันเอามาใช้ในชีวิตของพวกเราก็ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะฮะอาจจะไม่ต้องเข้มข้นขนาดนั้นนะแต่ว่าอันนี้เราจะบอกว่าทำเยอะเกินไป
ครับ อืม
อันตราย
อืมอืม
อันตรายยังไงนะครับ
ครับ
อ่ะเป็นยังไงครับอันตรายยังไง
จริงๆอะผมว่าความอันตรายของการทำอะไรเยอะเกินไปอะมันจะเป็นผลสะสมถึงอาการบางอย่าง
ถูกต้องถ้าเรายกตัวอย่างของสุภาษิตโบราณเขาเรียกว่าอะไรนะดินพอกหางหมู
ใช่ครับ
คือนิดๆไม่เป็นไร
<laughs> เนี่ยไม่เป็นไร
ไม่วันนี้นิดเดียวแต่พอมันเริ่ม
โอ้โห สายไฟมันแก้ยากอะถ้ามันรุงรังไปแล้วอะ
โอ้นึกถึงสายไฟกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
แบบนั้นเลยนะ
<laughs> ใช่ไหมครับโอเค
เนี่ยยกถึงได้อย่างสายไฟกรุงเทพก็ได้
ครับ
ดูสิตอนนี้ทำไง คือไม่รู้ทำไงอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องตัดมันทิ้งหมดแล้วเดินใหม่อ่ะ
น่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันแบบเละมาก
เราก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับยกตัวอย่างนะครับไม่ต้องเอาอะไรไกล แค่คุณทำงานทุกวันเนี่ย
อืม
คุณมีไฟล์ใหม่ตลอดถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าคุณไม่จัดมาเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวสิ้นปีทีเดียวเนี่ย
เตรียมตัวระเบิด
ระเบิดคอมทิ้งง่ายกว่าเอาพูดจริง
<laughs>
คือมันเนี่ยครับเอาแค่ไฟล์ในคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ต้องอะไรไกลนะ
ครับ
ผัดวันประกันพรุ่งในการจัดก็มีผลเยอะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะแต่นี่แหละการ ดินพอกหางหมูหรือการสะสมเรื่องพวกนี้เนี่ย
อืม
ในเนื้อหาเราเตรียมมาก็มีอยู่3อัน1คุณจะเริ่มเครียด
ครับ ถูกต้อง
ความเครียดมันจะเริ่มสูงขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะจากความกังวลถูกไหม
ใช่ๆคืออย่างงี้ก็เหมือนเคสที่พี่แท็บบอกแหละถ้าไม่จัดไฟล์ในคอมอะไรที่ทำให้เราเครียดบ้าง
ไฟล์หาย
ยกตัว ใช่ครับไฟล์หายหาไม่เจอนะครับไม่ได้ตั้งชื่อบางทีเนี่ยก็มันจะทำให้เราเสียเวลาเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆ
<laughs> ใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็เครียดแน่นอน
save ไว้เป็น image วงเล็บ374อะไรอย่างเงี้ยฮะ
<chuckles> ใช่ครับ
เพราะมัน save ซ้อนมาเรื่อยๆฮะไอ้จะหารูปมันอยู่ไหนวะ
<chuckles> ผมว่านอกจากเราเครียดอะทีมงานก็เครียด <chuckles> หากันไม่เจอนะครับ
ถูกเครียดหมด หาไม่เจอ
อืม
นะฮะ แล้วก็มันก็จะทำให้มันก็จะไปรบกวนเรื่องที่เรียกว่าเป็นสุขอนามัยของชีวิต
อาใช่ครับผมครับใช้คำดีก็คือเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของเวลาการจัดการเวลาอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ได้เป็นไปตามแผน
เออ เอออะไรอย่างเงี้ย ถูก
ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่
แล้วมันเป็นโดมิโนนะ
อืม
บนนะฮะ
ครับ
และแน่นอนก็ทำให้ความสามารถในการทำงานแย่ลงด้วย
แย่ลงอุ๊ยอันเนี้ยผมว่าข้อนี้ก็เป็น keyword สำคัญเพราะว่าเมื่อมีระดับความเครียดพักผ่อนไม่พอยังไง
อืม อืม
performance มันก็ไม่ดี
ใช่
นะครับ performance มันก็จะไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
และพอเราไม่ได้เหมือนเดิมอะเราจะเสียความมั่นใจ
อืม
เสียความมั่นใจเท่ากับว่าเราไม่ค่อยอยากทำเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใน
ถูกต้อง
best version น่ะ
ใช่
ครับ
อย่างพูดถึงการจัดไฟล์เนี่ย การจัดไฟล์ถ้าจัดทุกครั้ง
ครับ
ที่มีไฟล์ขึ้นมาใหม่เนี่ยใช้เวลาประมาณ3วินาที
อืม
ถูกไหม
อืม
ลากเข้าโฟลเดอร์จัดแค่นี้ แต่ถ้าเราไม่ทำสัก3เดือนเนี่ย โอ้โหนี่มันคือมันแทบจะ
ทบไป
impossible เลยนะในการมาทำใหม่แล้วมันก็จะกลายเป็นว่า ความสามารถในการทำงานของเราตอนนั้นเนี่ยมันจะแย่ลงจริงๆแล้วล่ะคราวนี้
อืมอืมอืม
แต่ว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเราสมมติเลยเรายกตัวอย่างว่าเป็นการออกกำลังกายก็ได้
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผัดง่ายมาก
อืม
เพราะว่าหนึ่งไม่มีใครบังคับคุณไม่ใช่นักกีฬาไม่มีใครบังคับคุณ
ครับ
ทำก็เป็นตังก็ไม่ได้ <laughs> อะไรไหม
<chuckles> ใช่ๆ
ไม่ต้องส่งงานใคร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอเราทำบ่อยๆครับมันจะกลายเป็นนิสัยก็คือไม่ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่อะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเราล้มป่วย
ครับ อืม
หรือเราอะไรขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเฮ้ยมันส่งผลแบบนี้นี่เอง
ถูกต้อง
นะฮะ
ผมว่าถ้าตัวอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆในเมื่อเราทำงาน media กันมานะครับ คุณ
โอเคอันนี้ชัดเจน
ลองนึกถึงแพลตฟอร์มก็ได้แพลตฟอร์มบางอย่างที่คุณคลิกเข้าไปหา
เออ อืม
แล้วคุณพบว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์กับการใช้งาน
อืม
มันคล้ายๆกับชีวิตเราแหละที่ถ้ามันรุงรังเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์หนึ่งคนที่ใช้งานเองอย่างเรา
อืมอืม
ยังไงก็ไม่ friendly อยู่แหละไม่ healthy สองคนที่จะเข้ามาหาเรา
อืม อืม
ก็คงไม่โอเคเหมือนกันเพราะว่าเราอ่ะมันเข้าถึงยากเหลือเกินแล้วก็เละตุ้มเป๊ะมากอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ อืม
ไม่ส่งผล แย่ทั้งคู่
อืม
ทั้งทางใดทางหนึ่ง
อืม
ผมว่าอันนี้เนี่ยลองไปคิดดูแล้วกันว่า flow แบบไหนจัดแบบไหนที่มันจะพอที่จะ ไม่ให้ทำให้คุณไปกระทบคนอื่นหรือกระทบแม้แต่ชีวิตตัวเอง
อืม อืม
นะครับ
แล้วความจริงข้อหนึ่งของชีวิตก็คือว่าไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรก็ตามในชีวิตนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ของที่มีค่าในชีวิตเราเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเกิดมาจากการทำเรื่องเล็กๆสม่ำเสมอ
อืม
ใช่ไหม มันไม่ใช่แบบทำใหญ่ๆแบบทีเดียวแล้วก็เกิดขึ้น มันเกิดจากการทำเรื่องเล็กสม่ำเสมอที่ทำทุกวันทุกวันทุกวันเพราะเราไม่ผัดวันประกันพรุ่งไงเราทำใช่ไหมในที่สุดมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ ใหญ่ขึ้นมาได้
ใหญ่ขึ้นมาได้มีรูทีนเห็นความเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆอ่ะ
หรือเป็นเรื่องสำเร็จขึ้นมาได้ ถูก
ครับ
เก็บตังค์เหมือนกัน เก็บตังค์ก็สะท้อนได้สมมุติเราบอกว่าเราจะเก็บเงินทุกวันเนี่ย
ใช่ๆ
แล้วเราก็แบบไม่เอาอ่ะเดี๋ยวสิ้นปีค่อยเก็บทีเดียวแล้วกันอะไรเงี้ยเก็บไปใหญ่ๆแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้เก็บอ่ะ นะอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่ง
ใช่ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีหรือเปล่านะครับแบบพวกกระปุกออมสินอะ แต่ก่อนที่เราเก็บอะเราดีใจมากเลยนะพอมันเต็มอะ
ใช่
เออมัน feeling ประมาณนั้นเลยครับ ถ้าเราทำได้
จริงครับ
นะครับ
เล็กๆสม่ำเสมอสำคัญกว่านะครับ
ใช่ครับ จริงๆก็รับมือกับนิสัยยังไงนะครับอาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ตามมาเพราะว่า
โอ้ยากอ่ะ
เราก็
ค่อยๆนะ
ใช่ <laughs> ต้องค่อยๆเราพูดถึงเรื่องปัญหาของมันมาแล้วนะครับแต่จริงๆวิธีการรับมือเนี่ยผมว่าหนึ่งก็คือเรื่อง
อืม
mindset ละกัน
อืม
ปรับทัศนคติก่อนนะครับ ถ้าเราแบบไม่ลุกขึ้นมาพยายามจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็แก้ยาก ความคิดของเราว่ามันจะแก้ไม่ได้เนี่ยอันนี้คือเป็น mindset ที่น่าจะพังที่สุดแหละว่ามันจะแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
มีวิธีการหลายอย่าง
อืม
แต่ว่าอันหนึ่งที่พี่ชอบ
ครับ
นะครับก็คือพี่จำชื่อหนังสือไม่ได้แล้วขออภัยจริงๆมันเป็นหนังสือเล่มนึงบอกว่าถ้าคุณอยากทำอะไรเนี่ย ขอให้คุณทำมันทุกวัน เอาด้วยปริมาณที่น้อยที่น้อยจนน่าตลกอ่ะยกตัวอย่างเช่นในหนังสือเขายกตัวอย่างเรื่องวิดพื้นที่จำได้บอกว่าโอเคคุณอยากจะออกกำลังกายใช่ป่ะอ่ะ
ครับ อืม
ไม่มีเวลาไปฟิตเนสไม่ได้นู่นนี่อ่ะของงี้ วิดพื้นวันแรก1ครั้ง มันไม่มีใครไม่มีเวลาวิดพื้น1ครั้งถูกไหม
อ๋อครั้งเดียว <laughs>
ขอครั้งเดียว แล้วพรุ่งนี้วิด2ครั้ง
อืม
เนี่ยทำเงี้ยไปเรื่อย
แล้วก็ทบไปเรื่อยๆเอออันนี้น่าสนใจนะ
ทบไปเรื่อย แล้วมันดีจริงหรือเหมือนบอกว่า สมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากนู่นนี่พี่บอกว่าอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรมากขอแค่เปลี่ยนชุดวิ่ง แล้วออกไปหน้าบ้าน ไม่เกินความสามารถใช่ไหมคุณจะวิ่ง100 เมตรก็ได้แต่ในความเป็นจริงอ่ะพอเราลงไปวิ่งจริงเราไม่วิ่ง100 เมตรหรอกเราก็จะวิ่งอาจจะวิ่งวันแรกจะวิ่งน้อยหน่อยโล2โลแต่มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่กรณีวิดพื้นนี่ชัดเจนอันนี้คือสุดๆเลย
อืม ครับ
ไม่มีใครไม่มีเวลาวิดพื้นหนึ่งครั้งแน่นอนถูกไหมขอครั้งเดียววันแรกวันที่สองขอสองครั้งวันที่สามขอสามครั้ง
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งในการแก้นิสัยนี้
ที่อาจจะช่วยได้ ใช่ครับก็ไม่ต้องโหมทีเดียวอะผมว่าค่อยๆแก้ไปก็ได้นะครับหลายๆนิสัยเนี่ย
ใช่
แก้ครั้งเดียวช็อก
ถูก
อืมอืม
แล้วมันก็จริงๆแล้วมันเวลาเราทำอย่างเงี้ยครับ มันไปเพิ่มความมั่นใจในตัวเราด้วยนะ
อา
ทีละนิดทีละนิด
ครับ
ว่าแบบเฮ้ยฉันก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่า
อืม
อีกอันนึงที่ช่วยนะครับ ขายtie-in ของนะใน Mission to the Moon Planner เราอ่ะ
ครับ
มันจะมีช่องให้ติ๊กทุกวันเขาเรียกว่า habit tracker อ่ะ
อืม
พอคุณติ๊กแล้วคุณติ๊กกันเยอะๆพวกนี้คุณจะมีกำลังใจนะแล้วคุณก็ไม่อยากให้เส้นนั้นมันหายไปด้วย
ใช่ มันหายไป
คุณก็จะทำใช่อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งที่ดี
ตลอดเดือนเนี่ยขอแค่ทำนิดๆหน่อยๆก็ทำก็โอเคแล้ว นะครับ ใช่ครับ
ขอให้ลงมือทำขอให้ลงมือทำนะครับไม่ต้องทำเยอะ
อืมลงมือทำก่อน
ไม่ต้องไปนึกถึงว่ามันจะเหนื่อยแน่แค่ไหนเลยขอทำนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ
ใช่ครับอืม
นักเขียนก็เหมือนกันนักเขียนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้นักเขียนมืออาชีพเนี่ย หลายคนทำแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็คือเขียนอะไรก็ได้ ห่วยแตกแค่ไหนก็ได้แต่ขอให้เขียนทุกวัน
ครับ
สั้นๆครึ่งหน้ากระดาษ A4 อ่ะคุณจะเขียนไม่ได้เฉยครึ่งหน้ากระดาษ A4 เองอ่ะ
อืม
เขียนทุกวันนี้คือนิ้วกลมสอนพี่มาตอนนั้นนิ้วกลมหรือใครทุกคนบอกนี่แหละ
อ๋อโอเคโอ้โฮของสอน
สังเกตไหมครับว่านิ้วกลมโพสต์ทุกวันยาวด้วย
<laughs> อืม เขาอาจจะเริ่มจากอะไรที่แบบเขียนน้อยๆแล้วก็ค่อยๆแบบ
ใช่เริ่มจะเขียนน้อยๆนี่แหละแต่ขอให้ทำสม่ำเสมอวิธีการแก้ก็คือพี่ว่าวิธีนี้
สะสมประสบการณ์ไปเรื่อย
work สุด มันจะมีความฝืนนิดนึงแต่ว่าหนึ่งในเทคนิคที่รู้สึกว่าใช้แล้ว work คืออย่าไปคิดเยอะ
ๆอา อืม
ทำก่อน
คนเรากังวลที่สุดตอนที่คิดจะทำครับ
ใช่ลงมือทำไปแล้วมันก็เกิดแล้วมันก็ทำนะ
ใช่
ตอนเรานึกภาพนะสมมติอยากไปวิ่งแล้วนอนอยู่บนเตียง สมองก็ตอนนั้นมันคิดอะไรเยอะมากนะ เฮ้ยนอนไม่พอเอ้ยนอนดีกว่าไหมดีต่อสุขภาพมากกว่าหรือเปล่าถ้าตื่นไปวิ่งแล้วถ้าเกิดฝนตกทำยังไงมันนี่คือคิด auto เองหมดเลยนะเราอาจจะไม่ได้คิดด้วยซ้ำนะมันมาวิ่งเข้ามา
เออใช่ๆๆ ครับ
เฮ้ยอย่าเลยแดดร้อนแล้วเดี๋ยวหน้าดำฝ้าขึ้นนะคือมันแบบมันมาหมดอะ
<chuckles>
แล้วระหว่างนั้นเราก็คือนอนอยู่บนเตียงอยู่แล้วก็เวลาก็ผ่าน
หายไป1ชั่วโมงกับการคิด
ใช่
<chuckles> ก็ต้องตื่นมาทำงานแล้ว
ถูกอะไรแบบนี้นะ
<chuckles> เออเพราะฉะนั้นแบบคิดแล้วก็ทำเลย
สมองเนี่ยในนี้ในข้อมูลที่เขียนบอกว่างานวิจัยเนี่ยนะครับ
ครับ
บอกว่าเมื่อเรานึกถึงการทำงานสมองจะสั่งให้เรามีทัศนคติแง่ลบต่องาน
อืม
ฉะนั้นการลงมือทำทันทีจะช่วยลดความรู้สึกเชิงลบที่มีต่องานและทำให้งานเสร็จโดยเร็วขึ้นพี่ชอบ
อืม
ก็จริงนะ
จริง
เวลาเราคิดว่าแบบ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช้คำนี้เลยแต่ถ้าลงมือทำไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันก็พอได้นี่
ก็พอได้ครับอืมแล้วเวลาในการลงมือทำอะผมว่าหลักมันคงไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกที่จะกลับมา cool down กลับมาพักมันก็คงมีเวลาพักของมันนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มไปก่อน
ใช่ มันมีคำพูดฝรั่งคำหนึ่งพี่ชอบเขาบอกว่า แปลภาษาไทยว่า เคล็ดลับความสำเร็จ
ครับ
80% ของความสำเร็จไม่ใช่เคล็ดลับความสำเร็จ 80% ของความสำเร็จเนี่ยมาจาก you showing up คือคุณอยู่ที่นั่นคือ 80% ของความสำเร็จแต่ความหมายของเขามันก็ต้องแปลใหม่นิดนึงคือว่า คือคุณเริ่มทำหรือลงมือทำหรือมีอะไรนั่นน่ะแล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นมาจากคนที่อยู่คนส่วนใหญ่พลาดความสำเร็จไปไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่งนะ
ครับ
แต่เพราะว่าเขาไม่ได้ลงมือทำต่างหาก
อืมอืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ใช่ใช่
ข้อสุดท้ายพี่ชอบจังเลยอ่ะฝึกเห็นอกเห็นใจและเข้าใจตัวเองเป็นไงครับอ้ำ
ครับ คืออ่ะเราพูดถึงปัญหาและพูดถึงการลงมือทำแต่ว่านั่นแหละมนุษย์เราไม่ได้ตั้งเป้าและสำเร็จทุกอย่างอะครับพี่แท็บ
อืม ถูกต้องครับ
เออพอจะแก้ยิ่งเป็นนิสัยที่เราแบบทำหมักหมมมา10 ปีเนี่ย
อืม
คิดว่ามันจะแก้ได้ภายในแบบสัปดาห์เดียวมันเป็นไปไม่ได้ผมว่ายากมากๆนะครับ
อืม
เขาบอกว่าให้มองว่าความล่าช้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตละกันนะครับเห็นใจตัวเองบ้างอย่างน้อยคุณก็ดีกว่าเมื่อวานละกันที่คุณลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง
อืม อ่า ถูกต้อง
นะครับ
อืม
ก็ผมว่าบางทีก็ปล่อยให้ตัวเองล้มเหลวบ้างนะครับเห็นใจตัวเอง ช้าบ้างไม่ทันคนอื่นบ้างไม่เป็นไร
อืม
อาจจะทำได้แบบไม่ perfect แบบสมมติถ้าเราอยากแก้เรื่องไฟล์แล้วกันอะเราคุยกันเรื่องไฟล์แต่เราทำได้แบบไม่ดีเท่ากับเพื่อนแต่เขาเริ่มมาก่อนเรานี่
อืม อืม
ชั่วโมงบินเขาสูงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆดูใน
อืม
pace ตัวเอง
อืม
ผมว่ารักษา pace ตัวเองสำคัญกว่า
อืม
นะครับ
มันจะมีเส้นเนาะระหว่างคนที่ แบบไม่อะไรก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยกับคนที่เข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไปพี่ว่าไม่ดีทั้งคู่อันตรายทั้งคู่
อ่าใช่ครับ
มันควรอยู่ในเส้นที่ พอดีพอดี พอดีพอดีก็คือไม่ใช่ว่าโอ้ไอ้นี่ก็ชิลเกินอะไรก็ไม่ทำเลย
ครับ
ส่วนอีกคนก็คือแบบไม่ได้พลาดไป10 นาทีจะเป็นจะตายอะไรเงี้ยมันก็
อันนี้ก็ตึงไป
ตึงไป
อืม
แน่นอนทางสายกลางก็ยังคงเป็นมุมที่ดีในเรื่องนี้นะครับ
ยัง ใช่ใช้สอนกันได้เสมอ
พี่ชอบประโยคสุดท้ายที่อยู่ในเนื้อหาที่เราเตรียมมาที่บอกว่า
ครับ
เมื่อไหร่ที่เราหยุดโทษตัวเองเราจะสามารถแก้นิสัยแย่ๆได้ง่ายขึ้นจริงมาก
จริงครับอืม
การโทษตัวเองไม่มีอะไรดีนะนอกจากทำให้เราเสียกำลังใจซะเอง
ใช่ครับ อืมอืม
นะครับ
ผมว่า คนเราแบบถามว่าโทษตัวเองได้ไหมมีบ้างมีบ้างได้แต่อย่านานละกัน
อืม ใช่
ปล่อยให้มันกลายเป็นบทเรียนละกัน
อืม
แล้วกลับมาสอนเราอีกทีหนึ่งอันเนี้ยสำคัญสำคัญที่สุดเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ขอให้ทุกคนที่กำลังเป็นอาการดินพอกหางหมูอยู่นะครับ
ใช่
ช่วยกันลุกขึ้นมาแก้ปัญหาบางอย่างแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับไม่ต้องไปแบบเข้มงวดกับมันมากแต่ขอแค่คุณพยายามทำอะไรบางอย่างกับมันก็โอเคแล้วครับสำหรับวันนี้
อืม ใช่ แล้วก็ก่อนที่คุณจะฟังพอดแคสต์อันเนี้ยตั้งใจจะทำอะไรอยู่ ก็ไปทำซะนะครับ
นะครับ
<laughs> นะฮะ
ง่ายๆอย่างนี้
ง่ายๆอย่างนี้แหละนะฮะ
โอเคครับอ่ะก็
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนาฬิกาโอริสด้วย
อ่าโอเคครับ
นะครับ สำหรับสปอนเซอร์ในตอนนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast.